มื้อนี้นนทิยามาตามแนวทางของแม่สายนะคะงวดที่ผ่านมาแม่สายเข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะข้างล่างเขาตรงๆนะคะ23นะคะข้างบนนี่เขาโตกราฟนะคะเขา97นะคะสำหรับงวดนี้นะคะแม่สายให้มาแล้วนะคะเลขหน่อยคู่ก็เก้านะคะจะเป็นตัวใดจะไปพาไปเบิ่งไปส้มน้ำกันนะคะ
ไปกี่โมง
นนทิยามาตามแนวทางของแม่สายแม่สายงวดที่ผ่านมาเป็นแบบนี้นะคะ
เริ่มนี่งั้น
เขาทั้งบนทั้งล่าง
ต้มแป๊บซี่
ข้างล่างนี่23มาตรงๆนะคะข้างบนนี่เขาโตกลับนะคะเขา97เลขออก779ข้างล่างนี้23เลขหลัก2นี่มีแค่2 3คู่นะคะมี29 27 23มาตรงๆนะคะสุดยอดมากเลขหลายคู่แต่ว่าเขาขัดเอาเด้อค่ะผู้ใดมักหลักใดก็ตามนี้นะคะ เราจะถามแม่สาย แม่โชคดีบ่งวดมาหันเขาทั้งบนทั้งล่างได้ซื้อบ่
บ่แม่บ่ได้ซื้อ
บ่ได้ซื้อเฮ็ดให้ FC ซื่อๆแต่ว่าบ่ได้ซื้อ
บ่ได้ซื้อ
สรุปว่าแม่สายเอามาให้ซื่อๆบ่ได้ซื้อนะคะ งวดนี้มาไป
งวดนี้มาแล้ว
เพิ่นมีตัวเน้นบ่ เน้นตัวใดงวดนี้
พอดี มักคิดมัก98
อ๋อมัก 98นะคะแม่เราเฮ็ดไว้ให้แล้วนะเด้อค่ะ
อยากคิดมักอยู่
อ้าวรู้สึกว่างวดนี้คือหน่อยคู่กว่าเก่าแม่
มันเลขเบิ้ลหลายเด้
อ๋อเลขเบิ้ลหลายจะหน่อยคู่งวดที่ผ่านมาหลายคัก งวดนี้ตามนี้เลยมันบ่
แม่น
เน้น98มันบ่
แม่นเก้าคิดมักซื้อดอก
อ๋อแล้วมัก98เน้น98งวดที่ผ่านมาเน้นบ่ถูกโตนะคะ เข้าทั้งบนทั้งล่าง สำหรับงวดนี้ อันนี้ลายมือแม่เพิ่นนะคะนนทิยาจะอ่านเอ้าแม่คือเขียน96สองรอบ
ไป
นะ มันบ่
อืม
เขียนสองรอบบ่
อืม 691 96
นะคะให้เราคัดทำไมนะคะ หาจักหน่อยเด้อพี่น้อง FC ผู้ใดอยากซอยอุดหนุนแม่นะคะเพิ่นก็ขายทุกมื้อนะคะอยู่ตลาดกลางดงนะคะตลาดดงระแนงอำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะพิกัดนะคะ บ่ค่อยมีวันหยุดนะ ฮะ
91
91นะคะที่แรกเพิ่นเขียน96สองรอบแล้วนนทิยาจะอธิบายเด้อค่ะ เลขแม่สายจะมีหลายโตนะคะ งวดนี้นะคะมี96 91 94 98 97 61 64 68 67 14 18 17 84 48 47อันนี้87มันบ่แม่ตัวสุดท้าย87มันบ่
แม่นอยู่87
87เดี๋ยวนนทิยาจะลอกเป็นลายมือนนทิยาให้เด้อค่ะ เพิ่นมัก89หางเดียวนะคะเดี๋ยวนนทิยาจะลอกให้นะคะ ถ้าเป็นวันธรรมดาคนจะ เงียบบ่ค่อย ถ้าวันเสาร์วันอาทิตย์จะขายดี
เดี๋ยวมันมีหลักสูตรเนาะงวดนี้
หลักศูนย์บ่มีบ่แม่
แม่นบ่มี
เออแม่นอยู่หลักศูนย์บ่มีเลย
มีหลักสูตร
แปลกเนาะ งวดว่าหันหลักศูนย์บางราย
ประกันเพิ่นสิแตก
ตามนี้เลยนะคะลายมือนนทิยา96 91 94 98 97 61 64 68 67 14 18 17 48 47 87นะคะทั้งหมดทั้งมวลนี่บนล่างนะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยแต่ว่าแม่แล้วสอบส่วนตัวมัก98นะคะ ถ้าวันเสาร์วันอาทิตย์นี่ขายดีได้เนาะแม่เนาะ
แม่นขายดี
มื้อนี้วันธรรมดาเนาะ
เราที่คนเป็นหลาย
ก็ บนล่าง
หนังต้มจ้าเด้อ หนังต้มบ่แจมคืนนี่พร้อม
เงียบสักหน่อยเดี๋ยวนนทิยาใจค่ะ เดี๋ยวนี้บ่ได้ไปขายโรงอวนแล้วบ่ อันนี้ค่าหนัง
โดนๆไปที่นึง
อันนั้นอาทิตย์ละเที่ยบ่
แม่นอาทิตย์ละเที่ย
อาทิตย์ละครั้งไปขายหน้าโรงอวน
นี่เอาแต่พอได้ขายดีอยู่
จ้า ถ้าไปขายงานทาสค่าเช่าที่แพงเนาะ
12,000
12,000จักเม็ดน่ะ
2 เม็ด
โอ้ งานอาทิตย์หนึ่งเนี่ยนะ
10 มื้อ
10 มื้อ 12,000 โอ้
นี่สองถาดนี่เม็ดหนึ่ง6,000
คนคือเก็บค่าที่แพงแท้
เก็บแพงมันไปน้องซีมือเดียว แต่ก็เจ้า500 เม็ดหนึ่ง 500ได้เงิน6,000มือเดียวเอาไปมือสุดท้าย
คุ้มบ่ คุ้มบ่ มื้อเดียวเก็บค่าเช่าที่500 ขายได้6,000
แม่นมือ 500ก็10 มือก็ 6,000แม่น
ก็พอลุ้นอยู่แม่นบ่แม่
อันนี้คันมันคันมีทีก็สิไปอยู่
จ้า
มันมีทีไหม
มันต้องจองไว้แต่เนิ่นๆนะแม่เนาะถ้าจะไปขายอยู่ในงานธาตุ
แม่น
งานธาตุพนมอำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะใกล้แล้วเด้อพี่น้องเพิ่นจะเริ่มประมาณวันที่27นะคะเริ่มประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะงานธาตุผู้ใดอยากมาเที่ยวงานพระธาตุพนมนะคะเดี๋ยวนนทิยาจะไปถ่าย ให้เห็นบรรยากาศนำกันนะคะอยู่ในงานพระธาตุนะคะเราไปถ่ายทุกปีนะคะให้ FC ชมนำกันบางท่านบางคนก็อยู่จังหวัดอื่นบ่ได้มาในงานธาตุนะคะ แม่สายเพิ่นเว้าถึงว่าถ้าไปขายของในงานธาตุ นะคะถ้ามีแผงก็จะไปนะคะ แต่ว่าตลาดนี่ก็ <laughs> มันจะมาแทบทุกมื้อนะคะถ้าตอนเย็นๆบางครั้งก็จะไปขายอยู่หน้าโรงอวนนะคะ สรุปว่าในคลิปนี้นะคะงวดที่ผ่านมานี่เข้าทั้งบนทั้งล่างให้เบิ้งงวดที่ผ่านมานี่เป็นเลขหลายโตนะคะเข้าทั้ง23เข้าทั้ง97นะคะ ถ้า FC ผู้ใดอยากร่วมทำบุญกับแม่สายอยากซอยค่าน้ำค่าไฟนะคะแม่สายเป็นคนบ่มีไร่มีนาขายของอย่างเดียวนะคะติดต่อนนทิยาโดยตรง 1971934 เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์นะคะ add ไลน์ตามเบอร์นะคะเดี๋ยวจะเขียนเบอร์โทรให้ 0981971934 นะคะ อยากซอยค่าน้ำค่าไฟเพิ่นนะคะ แม่เราก็บ่แพงนะคะ เราเฮ็ดให้แต่ว่าเราบ่ซื้อนะคะ เป็นเลขหลายโตถ้าเกิดพี่น้อง FC อยากซื้อคัดเอาเฉพาะหลักใดตัวเองชอบนะคะ หลักเก้าก็จะมีหลายโตจักหน้อยมี96 91 94 98 97นะคะหลักหกก็มี61 64 68 67นะคะ หลักหนึ่งมี14 18 17หลักสี่มี48 47นะคะหลักแปดมี87หางเดียวนะคะเพิ่นชอบส่วนโต98นะคะเบอร์โทรนี่เป็นเบอร์โทรนนทิยานะคะผู้ใดอยากร่วมทำบุญกับแม่สาย
หลักหนึ่งก็งามเนาะ
0981971934 เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์นะคะ add ไลน์ตามเบอร์นะคะ
ปกติมันหลายเป็นตะซื้อเนาะ
ฮะ
ปกติมันหลายตัวเป็นตะซื้อ
แม่นเป็นตาซื้ออยู่บ่หลายตัวงวดที่ผ่านมามันหลายแต่วันเข้าบนเข้าล่าง
ไปซื้อตัวละ30 บาทอยู่บนล่าง
อ๋อแม่สิลองซื้อมันบ่ค่ะพ่อ
แม่นสิลองซื้อ
บางครั้งมันก็เข้าตรงๆเลยนะ ตลาดวันธรรมดาจะเงียบเด้อค่ะถ้าเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์คนจะหลายจักหน่อยนะคะ
ขาจอกมันอันนี้มันแซ่บ
ค่ะจ้ะ
มันแซ่บ
ต้มโดนบ่แม่เนี่ย เป็นขายหนังต้มนะคะ
บัว
ขายทุกวันไม่ค่อยมีวันหยุดนะคะ เป็นหนังต้ม นะคะ
เป็นได้ใครแน่ล่ะติ
ขอบคุณแม่สายหลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะ FC โชคดีกับแนวทางของแม่สายนะคะ แม่ค้าที่ขายก๋วยเตี๋ยวเนาะที่ว่ารถเพิ่นลง
แม่น
<laughs> รถพาลงตอนเพิ่นหลับขับรถซาเล้งลงน้ำไอ้น้ำก๋วยเตี๋ยวลวกหลังเพิ่นเพิ่งจะดีเนี่ยเพิ่งได้กลับมาขายของนะคะ
ไปเจ็บเนาะ
หยุดตั้งโดนแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวนะคะ
คนมาเจ็บขาขาหักขาแล้วเป็น
แม่นเพิ่นบ่ค่อยได้หยุดพักผ่อนบ่เพียงพอหลับในเนาะขับรถซาเล้งลงข้างทาง หม้อน้ำก๋วยเตี๋ยวลวกหลังเพิ่นเพิ่งกลับมาขายของได้นะคะ แม่ค้าก๋วยเตี๋ยว ต่างคนต่างทำมาหากิน ค่ะให้ FC โชคดีกับแนวทางของแม่สายเด้อค่ะ
เอ้ยเขาเนี่ยใครน้องงวดเนาะ
จ้าจ้างวดนี้น้อยโตนะแม่เนาะ
แม่นหน่อยตัว
บ่หลายงวดที่ผ่านมาหลายคู่
มันเรียกเบิ้ลเด้มันได้หน่อย
ถ้าเลขเบิ้ลนี่สิคำนวณออกมาได้หน่อยแม่นบ่แม่ เดี๋ยวนี้อาจารย์บ่ได้คำนวณนะแม่สายคำนวณเองนะคะ ถ้าเลขเบิ้ลเพิ่นว่าจะคำนวณได้หน่อยโตถ้าเลขบ่เบิ้ลคำนวณได้หลายโตนะคะ แต่ละงวดจะบ่คือกันนะคะ